มาถึงปุ๊บแชร์จอเหรอปาล์ม
มองไม่เห็น
เออเชื่อกูหน่อย
แชร์จอแล้ววะ
อุ้ยเกมผี
เกมผีที่มันเป็นเหมือนถ่ายแบบถ่ายในที่จริงวะใช่ไหม
แต่ภาพอะนะ
อ๋
เออ
ที่ว่าเข้ามาถ่ายใส่เทียชาเทียชาเทียชา
อ
ไอ้นั่นอะเนียโตมาต้า
นั่นน่ะ
ไอ้เชี่ยปาล์มมึงจะตกใจเปล่า
โอ้ยระดับกูกินไปแล้ว
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงตกใจ
กินไปแล้วด้วย
ตกใจตกใจปุ๊บเอามือจก ดอกจันตัวเองขึ้นมาดม
กูจะทำแบบนั้นทำไม
ฟ้า
เอา
อะไรอ่ะนะ
ตกใจขั้นสุดขีด
อ้าวหายกลัวเลยนะเอามือจกดอกดันขึ้นมาดมอ่ะ
จริง ช็อกเลยทีเนี้ย
มันดูไม่มีอะไรเลยวะ
กินเต็มนี้ตาเฟม
อุ้ยเฮีย
ตั้งค่าเลยบอกแล้ว
ไอสัตว์คุย
เอ้ยอันนี้ภาพถ่ายจริงไหมเนี่ย
ถ่ายหน้ามึงสิกูยังไม่โชว์เลย
อืมเหมือน ถ้าไอ้โพสต์เหมือนว่า
เออถ่ายจากเนี่ยข้างบ้านเนี่ย
ถ่ายที่จริงมั้งเหมือนจะถ่ายที่จริงแล้วมาเพิ่มฉากอย่างอะไรเงี้ยน่ะจอ
เนี่ย
คือถ้าข้างบ้านปาล์มเป็นอย่างนั้นนะ
เล็กขั้น
อะไร
อืมเนี่ยข้างบ้าน
คืนนี้น่ามีคนไปนอนก่อนแล้วอะ
ไม่ตังค์ได้น้อยยังอ่ะ
ระวังนะปาล์มคืนนี้เรามีคนไปนอนก่อนนะ
ไม่คืนนี้กูไม่นอนเพื่อน
อะไรนะ
ระวังโดนเข้าหลังนะ
กูเข้าตัวเองก่อนเลย
สองร้อยกว่าสองนี่เท่าไหร่วะไอ้ปาล์มสายมือใครอ่ะ
ข้างหน้าด้วย
ได้แปดสิบดอลนะเน็ต
ซ้ายไหนซ้ายมือกูไม่มี
ตอนเลยเหรอ
เออ
หลังมึงอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้ถ่าย
เออ
หลังเหรอ
หลังอ่ะหลังชีวิตจริง
หลัง
เออ
หลังกูมันไม่มีใครหรอก
ขายด้วย
เพื่อนกูเอง
ปาล์มเสียงอะไรเพื่อนเสียงอะไรออกจากแม่ปาล์ม
ภาพมันเบลอจังพก
อะไรพูดพูดไปเรื่อยแล้ว
ใช่ anomaly detected
โอเค เออเมื่อกี้ตอบถูก
มีจัมป์สแกร์ไปไหนไอ้สัตว์
แปลแปลแปลดีนะ
ไม่เห็นอโนมาลีอะไรเลย
อ n โนมาลียีเต้แปลว่าอะไรเพื่อน
ได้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 กูกูแปลกูแปลไทยเลยนะไม่แปลไม่พูด
อ่ะ
อ่า
อังกฤษด้วยรอรอขึ้นก่อนนี่
อ่ะ นี่
มันบอกว่าไม่มีสัตว์อะไรเลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้น animal หรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้อะไรอะโมจิเหรอ
เฮ้ยแบงค์อย่าเพิ่งขัดดิเพื่อนกูแปลภาษาอยู่เพื่อนกูแปลภาษาอยู่
anomaly แม่มึงอะ
เออ
โอ้
อย่าเพิ่งขัด
เออมึงใจเย็น
มึง
ไม่ใช่ชิบหาย
ดิมันต้องจูนก่อนเนี่ยมันบอกไม่มีอะไร
อืม เทนไออ่ะรู้จักว่า
เกิดขึ้นเนี่ย detected อ่ะ
ฮะ
เนี่ย เฮ้ยไอ้ไอ้ปากลับไปดูนั่นน่ะข้างบนอ่ะมันคืออะไรน่ะไอ้ส่อง
มึงอะไรวะมึง เยอะนะมึง
ไหนไหน
แสงฟ้าฟ้าเหลืองๆน่ะ
นี่เนี่ยเหรอ
ฟันมึงไง
ซ้าย นั่นน่ะเหลืองน่ะ
อ้าวเผลอกดตอบไปแล้ว
ไม่ใช่
อ้าวไม่ถูก
ไม่ใช่นั่นเหลือง
อ่า ตึง
ไอ้ขวามือนิดนึงอ่ะมันเหลืองตรงไหนวะปาล์มงั้นอ่ะ
อะไร อ่าไหนลองลองไปดูใหม่อันไหนอ่ะมีเหมือนเดิมไหม
อ๋อไม่มีละ
กระแสสะท้อนต่อแทงใบไม้ป่ะ
<laughs> มั่วดิ
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโฟกแปลดิเนี่ย
เออ ด้วย
อ่ะ
อ่าไหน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 กู
เนี่ยจอ cameraman เนี่ย
อันนี้
ไหน if you nothing any change report them immediately
เนี่ย if you know เนี่ย
เอ๊ะเขาให้แปล
แปลว่าอะไรเพื่อน
แปลว่าตรงนี้ไม่มีสิ่งผิดปกตินี่ไม่รู้กูเดา
<laughs>
โอเคเพื่อนถือว่าผ่าน
กูว่าเอาเผื่อแม่งถูก
แล้วแม่งหนี่ขึ้นมาด้วย
ถือว่าผ่านนะเพื่อนแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปถ่ายได้ไงวะไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลยครับ
ได้อีกตัวหนึ่งแล้วด้วย เอาเขาก็เอาถือกล้องไปถ่ายไง
เอาก็เนี่ยข้างข้างบ้านเองเนี่ย ตรงข้างบ้านเองเอาไปถ่ายมา
อยู่ข้างๆไหว้ปาล์ม
อ๋อโอเค
อืม
ใช่
ปาล์มโดนจริงนะเขาตามถึงจริงนะจะ
จะรันอ่ะ
อืม
รันอ่ะเขาไปถึงอ่ะเขาเขาเขา
เนี่ยเนี่ย
เออ
ขึ้นเครื่องมาเลยนะ
เออ
ขึ้นเครื่องมาเลยเหรอ
จริงจริง
เออเออคือตัวซื้อตั๋ว
มันมันมาถึงปุ๊บมันก๊อกก๊อกก๊อกเสร็จใช่ไหมมันบอกว่า
ไม่รู้รู้รู้ที่อยู่บ้านเลยไหม
ฮัลโหล
เออ
รู้มันถาม
ไปในมีทุงทุงทุง
คนญี่ปุ่นไอสัตว์ฮัลโหลพ่อมึง
เฮ้ย
ไม่ก็เขารู้ว่าเป็นต่างชาติก็ต้องคุยภาษาอังกฤษไงวก รู้รู้ว่าเป็นต่างชาติก็ต้องคุยอังกฤษก่อน
มึงเป็นอะไรของมึง
หลันหลัน
ฮัลโหล
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนให้
โอ้
อุ้ย
โชว์ได้
เฮียได้
นั่นไงนั่นไง
อยู่ใช้ไม่ได้
แต่มี
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
น่ะประตูตรงนั้นน่ะ
นี่เหรอ
อ๋ออ๋อมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
เออ
หลอนละหลอนละ
ขนาดอะไรอะผีอลิสัว
ฮะ
มันมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เขายังไม่เอ้ยอะไรอ่ะมันบอกว่า
น้ำท่วม
สิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเยอะแล้ว ไหนวะยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
นั่นไง
นั่นน่ะไหนอ่ะ
น่ะ
รูปเนี่ยเหรอมันคือ
ที่มาที่มันยื่นมาทางขวามืออ่ะ
แต่ในหมอ
นี่เหรอ
ไม่บอกรูปในรูปเนี่ยเหรอเฟรมไอ้ปาล์ม
ไม่มี
น่ะตัว
ไม่ไม่มันบอกทั้งหมด
ตัวสองมันเรืองแสงน่ะ
ไม่ใช่ นี่เหรอไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โดนแล้วมึงโดนหลอกละ
ไม่ใช่มันมีอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่ โหมันบอกมี
อะไรมันบอกว่า
เฮ้ยโดนผีโฟหลอก
กล้องหนึ่งกับกล้องสอง
คุณมันบอกว่า มันบอกคุณผ่านแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออคุณผ่านแล้วเออ
อะไรมึงอ่านตรงไหนของมึงวะ
เงินเงินเดือนกูยังไม่ได้เลยเนี่ยดูดิ
ก็เดี๋ยวเขาเอาก็มันยังไม่ถึงสิ้นเดือนมันเพิ่งต้นเดือนเอง
<laughs>
เราจะให้มึงทำไมล่ะ
เอ๊ะ
กูโดนไล่ออกเลย
อันนี้ก็ถูก
พูดหลอนว่ะเยี่ยมันถ่ายแบบน่ากลัวมากเลยอะ หลอนมากเลยเจ๊แม่พูดพูดแล้วก็ปวดเยี่ยวไปเยี่ยวเดี๋ยว
ระวังเจอนะ
เจอเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยทุกวันนี้ก็เปิดห้องน้ำไปเจอแต่แมงสาบ
เดี๋ยวนี้คุยกับแมงสาบแล้วเหรอ
อันนี้
ไอ้ไอ้ไอ้อันเนี้ยดูผิดปกตินะมีใบไม้
เออว่ะ
มีใบไม้ตรงกลางนั้นเหรอวะ
ตรงนี้เหรอ
มันมันเขียวเกินนะ
เอาเอาเลยไหมล่ะเอาเลยไหมล่ะนี่ไงนี่ไง
เขียวเกินก็ผิดเหรอ
report เลย
มันเขียวเกินหน้าเกินตานะ
เออเออมันเขียวกับเพื่อนมันปกติอันเนี้ยเอ้าไอ้เชี่ยขึ้นบ่อยละ ไหนวะ
หรือจริงๆพวกเราต้องเพ่งช่วยไอ้ปาล์มดูวะ
ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ปกติ
ไม่มีอ่ะเชื่อเพื่อนกูโอ้ยนี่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 โอ้โห
อุ้ยนั่นซ้ายมือซ้ายมือ อุ้ยน่ากลัว
โอ้ยโฟกไปทำอะไรอย่างนั้นอะ
เออ
นี่น่ากลัวอยู่นะ
ไม่ใช่กูเฮียกูนั่งอยู่กับพวกมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นตอนเที่ยงคืนไอ้ห่า
อะไรวะ
นอนหลับปะเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยไอ้คิดนิดอ๋อไม่ใช่
ไม่ทันมองอ่ะ
อันนี้เป็นตุ๊กตาเหรอ
ตกใจหมด
อุ้ยเชี่ย
ว่าโนไรนะ
ตัวอะไรอ่ะ
เออแม่ใครวะเนี่ย
ทำเหี้ยแถวนี้เนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรปกติมากอันนี้ปกติ อันนี้ปกติ
ปกติ
นี่ปิกาโตะ
เออปิกาโตะปกติเดี๋ยวนะมันเพิ่งตีสองเองเหรอทำไมนานจังวะ
ตอนนี้ เพิ่งเที่ยงคืนเพื่อน
กูอยากได้นายอยากได้
ไม่ไม่ไม่ใช่ไปถึงโอ้โห
อยากได้
โอ
โอ้ย
คีย์บอร์ด
อีเหี้ยเน็ต
้ยเชี่ย
อีดอก
ไอสัตว์
เอง
นานด้วยเอ้ยเอ้ยโอ้โหหันกล้องหนีไม่ได้
เหี้ยโผล่มาตรงหน้าจอเลยตกใจเบิร์ดแล้วก็ตกใจตื้น
เออ อุ้ยไอ้เหี้ยหัวใครหัวโล้นเลย
โอ้ยเหี้ยซีดาน
ไอ้เหี้ย
ซีดานไม่ ไม่คุมไว้นี่หรอ
เออ
มาทำเหี้ยอะไรนี่
มาทำบุญเปล่า
เหี้ยเอ้ย
ดีนะตอนกลางคืนตอนตอนกลางวันนี่สะท้อนแสงแล้ว
ที่มันมันไม่ไม่แจกหรอ
โอ้ยอุ้ยน่ารักเชียว ลูกมาทำอะไรเนี่ยเนี่ย
เมียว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 
เมียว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 
มันเอาแมวมาใส่มันคิดว่ากูจะกลัวแล้วไง
อาจจะมีคนมีโรคกลัวแมวก็ได้
หนักเลยทีนี้
อะไรเห็นเห็นเมื่อกี้แล้วตายเลย
เหี้ยโลกมึงนี่
ตัวสองมันเปลี่ยนป่ะ
มึงคิดมึงเป็นโรคชีวิตที่มึงน่าจะได้สงสารมากเลยนะ
อะไรวะเสพความรักของไงวะ
ก็เหมือนนั่นแหละโรคกลัวเด็กอ่ะ
โรคกลัวเด็ก
มึงเป็นป่ะมึงไม่เฟรมเป็น
มีด้วยเหรอ
รู้แค่เฟรู้แค่เฟไม่เป็น
ไหมโรค
เฟรมตรงกันข้ามมาดิ
ฮะมันบอกมีเยอะแล้วไปอยู่ไหนวะ
เออ หาไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้มัน ใช่เหรอ
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ฮะ เออ นี่ไงชิบหายแล้ว
โฟกตัวหลอนเนี่ย
หาไม่เจอจริง
นี่ไงมันเป็นเดินหน้าเว้ยเมื่อกี้ปั๊มกลับไปกลับไป
ไหน
นี่มันเป็นหญ้าเว้ยมันเป็นหญ้าหมดเลยเว้ยอันนี้ไม่ใช่
เออ มันมีอะไร cam เจ็ด cam หนึ่งอีกสองอัน cam สองอีกหนึ่งอันเฮ้ยนิดเดียวเอง
เมื่อกี้ที่มันเป็นหญ้าปกคลุมหมดเลยเว้ยเมื่อกี้มันไม่ใช่เว้ย
หญ้าปกคลุมเหรอ
ใช่เปล่าโฟก
เออปกติมันไม่เขียวขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้เว้ยที่มันจะเงียบขนาดนี้พวก anomaly ตอนนี้มันยิ้มแล้ว
อืม ข้างหลังกูปะวะเดี๋ยวกูเช็คแป๊บ
ฮ่าเจอดิฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มีวะ
อุ้ยยี่หลังกูมีกล้วยดีแล้วมันไม่ขึ้นมาแทงกู
หลังกล้วยอาจจะมีปีเตอร์อยู่
เหี้ยอะไรวะ
โฟกหลอนโฟกเอาจริงๆเลย
ก็ได้นะ
โดนโดนกล้วยแทงเหรอ
เออ ไม่ไม่เคยเห็นหนังอินเดียที่มันเอากล้วยปาดคอปาดคอ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วแล้วไลฟ์ TikTok กูโดนแบนเอ้าเอ้า
อ้าวโดนไปได้ไง
อะไรพวกกล้วยอะนะ
เออ
ไอ้โฟ
กล้วยปาดคอนะ
ก
ไอ้เหี้ยไลฟ์ TikTok กูโดนแบนอ่ะ
คำว่าปาดคอโดนแบนเลยนะ
อ้าวโอ้โหเขาเพื่อนเดอะแบนเลยอะเอากล้วยปาดคอ
อ้าวไอ้โฟ กไอ้
กูไลฟ์ได้อีกที
อะไรที่คำว่าปาด
โอ้โห
อะไรมันโดนแบนจากอะไร
แจ้งเรื่องดิแค่กล้วยปาดคอเองแจ้งเรื่องได้
เอ้า
เออกล้วยปาดคอมันจะโดนที่อะไร TikTok มันหลอนอะไรกล้วยปาดคอแม่ง
กล้วยปาดคอ
โดนแบนเพราะกล้วยปาดคอเหี้ยอะไรวะเนี่ย